สวัสดีค่ะ จากตัวอย่างที่คุณผู้ชมเห็น ลานจอดรถนับเป็นสถานที่ที่เปลี่ยวและอันตราย โดยเฉพาะเวลากลางคืนหรือเวลาที่คุณอยู่ตามลำพัง กลุ่มมิจฉาชีพอาจฉวยโอกาสเหล่านี้ก่อเหตุค่ะ และจะยิ่งอันตรายมากขึ้นหากภัยนี้เกิดขึ้นกับคนหูหนวก เพราะไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าคนร้ายที่เดินตามมา จึงอาจตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพได้ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีเอาตัวรอดจากภัยนี้กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยผู้หญิง ซึ่งท่านจะคอยดูแลเตือนภัยผู้หญิงนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปัจจุบันภัยที่เกิดขึ้นบนลานจอดรถ จากสถิติแล้วมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับปัจจุบันนี้ก็สถิติ เกี่ยวกับภัยที่เกิดขึ้นใน ลานจอดรถนะครับมีมากขึ้นเนื่องจากว่า รถมีมากขึ้นลานจอดรถก็มีมากขึ้นและก็ในลานจอดรถเนี่ยมันเป็นจุดที่มันมีจุดอับ ลับตาคนแล้วก็ แสงสว่างไม่ค่อยมีนะครับดังนั้นภัยก็มักจะเกิดขึ้นมากขึ้นครับ
และวิธีป้องกันภัยจากลานจอดรถต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ครับสำหรับ ท่านคุณผู้หญิงนะครับเวลาจะเข้ามาในลานจอดรถเนี่ยนะครับก็ จะต้องเลือกที่จอดรถด้วยนะครับว่าเราจะต้องจอดรถในจุดที่ ไม่ลับตาคนนะครับและมีแสงสว่าง รวมทั้ง ไม่จอดอยู่ใกล้กับ บริเวณที่เป็นบันไดขึ้นลง เนื่องจากว่าถ้ากรณีมีคนร้ายมาวิ่งราวทรัพย์ชิงทรัพย์เรานะครับเขากระชากกระเป๋าแล้วก็วิ่งลงบันไดไปเลยเนี่ยเราจะไม่ทันได้สังเกตว่าคนร้ายหน้าตาแบบไหนใส่เสื้อสีอะไร ทำให้ติดตามจับกลุ่มตัวยากนะครับ ดังนั้นก็คือต้องจอดรถ ไว้ในจุดที่ ในสถานที่พื้นที่ที่โล่งมองเห็นง่ายนะครับ แล้วก็เมื่อจอดรถแล้วนะครับล็อกประตูให้เรียบร้อย แล้วเข้าไปทำธุระในตัวอาคาร นะครับหลังจากนั้นเมื่อเราเสร็จธุระออกจากตัวอาคารเนี่ยก่อนจะออกจากตัวอาคารนะครับต้องเตรียมกุญแจรถไว้ให้พร้อมก่อนเลยที่จะมาถึงรถนะครับ และระหว่างที่เราเดินมานะครับไม่ควรใช้โทรศัพท์มือถือ นะครับ แล้วก็ควรจะต้องหมั่นสังเกต สภาวะแวดล้อม รอบตัวเรานะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ด้านหน้านี่สำคัญมากต้องดูว่าจะต้องปลอดภัยไม่มีใครไปแอบหลบซ่อนตัวอยู่ใน พื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง
ขอถามเพิ่มเติมนะคะว่าอย่างในกรณีที่เป็นคนหูหนวก เขาจะไม่ได้ยินเสียงคนร้ายเดินตามมา แล้วจะมีวิธีป้องกันได้อย่างไรคะ
ก็ ทั้งคนหูหนวกและคนปกตินะครับควรจะต้องมีอุปกรณ์พกพานกหวีดไว้ด้วยเนื่องจากว่ามันสามารถช่วยในการเป่า เรียกให้มีคนมาช่วยเหลือเราได้นะครับแล้วเราควรจะต้องมีอุปกรณ์พวกไซเรนตัวจิ๋วๆนะครับราคา 200-300 บาทนะครับมันจะสามารถดึงให้หลุดออกมาแล้วมีเสียงสัญญาณเตือนเหมือนกับเสียงสัญญาณรถนะครับทำให้คนเข้ามาสามารถช่วยเหลือเราได้นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์เป็นอย่างยิ่ง ที่มาเตือนภัยในลานจอดรถให้กับทุกคนโดยเฉพาะผู้หญิง คุณผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำเกี่ยวกับช่วงเปิดตา สามารถส่ง SMS มาที่ 4268822 หรือทาง Facebook ThaiDev TV ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ต้องขอบคุณน้องร่มขวัญสายทองมากๆนะคะพิธีกรของเราในช่วงของเปิดตาค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะถ้าหากว่ามีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับช่วงของเปิดตาอยากให้เรานำเสนอเกี่ยวกับประเด็นอะไร หรือว่าเป็นพี่น้องคนหูหนวกที่ชมรายการอยู่นะคะสามารถส่งเข้ามาได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะคะก็คือ ThaiDev TV นะคะหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.thaidev.thaidevtv.com นะฮะส่งเข้ามาได้ค่ะเราก็จะรวบรวมข้อมูลแล้วก็นำไปหารายละเอียดนะคะมาจัดทำเป็นช่วงเปิดตาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะและอีกช่วงหนึ่งของรายการสถานีประชาชนนะตอนนี้พิธีกรสาวของเราพร้อมแล้วนะคะน้องวันวิสาทินวัฒน์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ